คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็รอบนี้อยู่กันในหน้าเกมภูติจิ๋วนะ อีลุง หน้ามองเรานั่นเองนะครับ กับช่วงเวลา jackpot time ในช่วงบ่ายๆนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวดูในกลุ่มก่อน นี่หลายคนจัดไปแล้วนะ เหลืออีก10 นาทีอะตอนนี้ผมมาเล่นในช่วงปลายๆละ นี่นะครับสมัครเขาเล่นมาจองกันเหรอ คุณอะไรก็ได้แจ้งเข้ามานะครับ บ่าย 2:10 ถึง 3:10 นะ ก็มีมาจองนะครับ มีเกมบั้งไฟนะภูติจิ๋วแล้วก็เกมหนูนะครับ ส่วนมากเขาไปจัดมาจองกันนะในกลุ่มก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็โบบะใช้ได้นะ คร่าวๆสำหรับรอบนี้เราจะมาจัดภูติจิ๋วซึ่งไม่ได้เล่น มันนานมากแล้วนะ ลองก่อนเสือหม้อลุงแตกนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ลุย ทุน150 บาท นะครับ156เป็น8แล้วกันนะ ผมจะเทอร์โบไปเลย30 หมุน
Okay.
เฮ้ย ไม่คิดอย่างนั้น ดูดีอยู่ แก้วเบียร์มา โอ้ แต่เกมภูติจิ๋วเขาห้ามขอนี่ ขอแล้วมันไม่ค่อยให้ อุ้ยยังได้แก้วเบียร์ สวย เคเจได้ อุ้ยมาดี144อู้เคดอกนี้32เคต่อ มา A เป็น Y ยังไง โอ้โห กำลังดีเลยอะ256 บาท นะ เคแก้วเบียร์ เฮ้ย อะไรวะ เนี่ยผมเพิ่งตื่นเลยนะ บอกเลยฝนตกทั้งวัน บรรยากาศมันดีอ่ะ ยังไง ไม่รู้ว่าตื่นมาจะเสียตังค์หรือเปล่าเนี่ย แต่ทุนเราน้อยนะ เราอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับ ทุนประมาณ150เอง แต่ถ้ามันได้ก็ดี อุ้ย ขนมปัง ปังปุริเย่ ปัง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  ไอ้เชี่ย ยังไง โอ้โห จิ๊บจอยอ่ะ แล้วก็จ่ายทุกดอกอยู่นะ J K2 มา โอ้โห อีกทีนึง อ่ะ 30หมุนก็ถือว่าได้กำไรมา50 บาท เค สวย มาดิ เกือกมาได้ อุ้ย สวยอะ113ค่อยๆไต่ไป เกือกม้า อุ้ย ได้10โอเค 128 KQ โอ้ แย่ละ โอ้ย เจ โอ้โห มีวายช่องที่3นะ มันยังไม่ให้เลย เอ แก้วเบียร์ ยังไง อุ้ยได้เกือกม้า 10 นมปัง อุ้ย โอ้โห <laughs> อ่ะ นะ เริ่มดูดคืนละ เมื่อกี้ขึ้นไปถึง300อยู่ 10A มาดี 20 บาท โอ้ย ไงดีหนุ่ม ฮะ โอ้ย ทีละบาท2 บาท แย่ละ เหลือ200มา50ที หรือว่าเราออโต้มันจะได้ตังค์เยอะกว่าวะ แน่จริงก็คิวมาเลย ปังได้อะโอเคมามีวายเชื่อม K ต่อแน่นอน KQ โอ้ scatter ขอเหอะนะ J ช่อง1 scatter ช่อง2เฮ้ยอึ๊บ ยังได้ เฮ้ย10ช่อง1 scatter ช่อง2โอ้ยลงแล้วเอาดิ โอเค เอาจะได้ มา15หมุนนะครับก็ถือว่าเข้าเร็วอยู่นะถ้าพูดถึงอ่ะ บางคนนะบางที กดเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ scatter ยังไม่เข้าเลยนะครับ มันแล้วแต่อารมณ์มัน เอ้ยมาดี โอ้108 บาท K10 เฮ้ย ถ้ามาดีแบบนี้นี่ หลักพันได้นะ อะไร อะไร โอ้ย ไวขนาดนี้อะ โอเค มาดี เกือบไม้แก้วเบียร์10เอาดี ยังไงต่อ256 บาท K10 อุ้ย มาคูณ11ไปละ Q10 สวยยังได้10 Q มาช่องแรก สวย ถ้าขอดอกไม้มันจะให้ปะเนี่ย โอ้โหว่าละ ดอกไม้เลย ดอกไม้เถอะ <laughs> โอเคไม่ขอนะอยากได้อยากให้ก็ให้ โอ้โห279 บาทนะครับ เฮ้ยแต่มันคูณ17แล้วนะ ปัง มาที่81 81 บาท108 บาท <laughs> ขอช็อตใหญ่ๆไม่ได้เหรอช็อตแบบ โบ้เดียวอ่ะ โอ้เจ๊ ขนมปังเกือกม้า อุ้ย ปังเหอะ โอ้ย โอเค 1,107 บาทนะครับ โอ้กดเองไม่ค่อยเข้าเลยนะ อุ้ยได้คิวอยู่ เคมา อุ้ย เออ พอเงียบปากได้เลย มาดี28 บาท ยังไง สักหน่อย เคมา ยังไงดี โอเคได้เค เกือกม้าช่องแรก อุ้ยแก้วเบียร์10ได้ 10A แก้วเบียร์ scatter มาไหม อุ้ยได้ เชี่ย อู้ยังต่อ อุ้ย5ตัวมาดิ มา ไม่ธรรมดานะ โอเค 9 บาทเหรอ ยังไงดี แก้วเบียร์ พังมา โอ้โห แต่มันไม่โบ๊ะบ้าเหมือนรอบแรกเลยนะ เงียบกริบ เฮ้ยเค10มา ช่อง3ต่อเลย <laughs> ต่ออะไรเนี่ย เค ได้10 เค2มาเลย อุ้ย QA 49 บาท เฮ้ย ทำไมมันกระจิบกระจ้อยอ่ะ ไงต่อ โอ้โห เบายับ อีกทีนึง โอ้แก้วเบียร์มา76 บาท โอ้ย17 หมุนแล้วเนี่ย162 บาท โอ้โห ไอเวน อ่ะพอนะครับ พอดีกว่านะ เราเอาทุนมาน้อย เอามา150 บาท แต่ว่า ได้กลับไป 1,400 เนี่ย ก็ไม่ใช่น้อยนะ เราอย่าโลภมากดีกว่าดูทรงละ มันไม่โบ๊ะบ้าแล้วอ่ะนะ มันเริ่มดูด เริ่มไอ้นี่ละ แล้วก็คิดว่าอีกนานแล้วกว่าจะเข้าฟรีนะครับ ฉะนั้นเราหยุดที่ตรงนี้ดีกว่านะ อ่ะ ก่อนจากเหมือนเดิมครับ ผมฝากกลุ่มไว้หน่อยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม Jackpot Time นะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ